เร,เรียกตัวกันมาเลยมองม่ไรใครกูมันตันใหญ่ยัางไงไหนผมจะจับลงโทษได้หมดอ่ะเพราะผมเป็นคน,นสั่งให้จับเทียสี่ดีขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะสิ่งนี้คงเป็นคําตอบชัดเจนฮะทั้งหมดมีเหตุผลนะครับเหตุการณ์เสียโจ้ที่ยาวมาจากผู้บัญชาการตํารวจสอบสวนกลางจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อ้างสถาบันเนี่ยไปหลายคดีหลายคนนะครับบางคน ฆ่าตัวตายจําได้ไหมฮะถ้าใครจำได้บางคนฆ่าตัวตายเองเลยนะครับจากเหตุการณ์ลักษณะเรื่องของเสียโจเนี่ยยาวไปในหลายคดีติดคุกติดตารางถูกถอดยศถอดเครื่องราชพลทงมนัสก็เช่นกันฮะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงใน3าจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนตัวไม่ใช่เป็นเรื่องของความขัดแย้งของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง f a c e b o o k รับชมทั้งทาง y o u t u นะฮะวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับกับการค้ามนุษย์โดยเฉพาะเรื่องของมุสลิมโลฮิยาที่มีการนำมาจากประเทศพมา่าเข้ามาอยู่ยังประเทศไทยนะครับเอาไปฝังตัวอยู่ที่แถวหัดใหญ่หรือแถวสงขลา เพื่อให้เกิดการแพร่พันธุ์แล้วก็มีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องนี้ถูกนำไปพูดถึงในสภาพูดแทนรัษฎรซึ่งเลยมาแล้วฮะเปีนะครับแต่ปรากฏว่าโรมนำไปพูดในสภาผููแทนรัษฎรอีกครั้งหนึ่งปลุกกระแสว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่สำหรับเบื้องลึกในเรื่องนี้ของชาวลุงยา คือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนม,มาที่ต้องการอบพยพไปประเทศมาเลเซียและต้องใช้เส้นทางผ่านประเทศไทยนั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคนการเรียกเก็บเงินจากชาวโรฮิงญาหัวละหลายหมื่นจับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้ขนคนแล่นเข้าน้ำน,น้ำไทยพอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายรับกลางป่าเขา บางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืนสามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทําพ่อต้องทนดูลูกถูกชำเราแต่ละคนถูกซ้อมทรมานเปิดโทรศัพท์แล้วเคี่ยนตีให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟังจะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไทยถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอกใหอ้อดอยาก,ยาก,ยากจะป่วยจะตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนอะไรคุณไม่สนใจ้างนะเรอเฮ้ยชีวิตมนุษย์นยะมันพูดจริงๆนะ เฮ้เรามีค่ามากกว่าไอสัตว์ตรงนั้นอีกนะ้แต่ปรกากฏได้คนไทยให้ความสําคัญกับสัตว์มากกว่าคนเหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสาัตว์อีกเขาวิธีการทำเนี่ยขนคน,นลงมาในเรือเนี่ยครับสี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ดน้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ย นี่คือความอำมหิตของกระบวนการเหล่านี้แล้วใครอ่ะพลโทมานัณคงตั้นนายทหารแห่งกองทัพบ,บกยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับแล้วก็เติบโตมาตั้งแต่ยงเนี้ยเป็นเวลานานนะครับทําแบบเนี้ยเรื่อพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขาแล้วถึงได้ขัดขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงานสอบสวนทั้งหมดคําว่าใจดําอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกาลังสองมันยังน้อยไปนะครับผมไม่ใช่เข้าข้างกุนตังสมันลงแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทํางานอันแท้จริงได้เห็นความอธริมผมจึงมีความแนว่วแน่ว่าจะต้องทลายกระบวนการนี้ให้ได้ทําลายของความอมริตที่ปล่อยลังสีออกมาทําลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหนนะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้น แล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำาไทยที่เราพูดกันทั่วๆไปมามาบอกเนี่ยมาแจ้งความที่จะจับให้ใครผู้ผู้จริงหรือเปล่าเออเพราะทำไมต้องไปพูดอย่างนั้นน่มันจะมีจะถูกผมไม่รู้่ต้องตรวจสอบก่อนแต่ประเด็นของผมก็คือมีความละคาดเหลือแล้เกิดบนแผ่นดินนี้ทำตัวเป็นอีกคนบางประเภทไปได้ผมไม่ได้เป็นตัวอะไรเขาเลย มื่อท่านตำรวจเขาก็ตรวจสอบมันอยู่อะไรมันอยู่เนี่ยเรียกตัวออกมาทีมองว่าไอ้ใครกูมันต้นใหญ่แค่ไหนผมจะจับลงโพวกได้หมดอ่ะเพราะผมเป็นคนสั่งให้จับแต่ถ้าผมสั่งใครจับใครทำไมแล้วไอ้คนนั้นมันต้องโตทันทีผมไม่ให้เพราะก่อนหน้านั้นทุกคนไม่ได้ทำใช่ไหมแล้วใช่ไหมไม่รู้มันต้องมีค่างมันลูกแกแล้วใช่ไหมแล้วเออแค่ก่อนไม่ได้ คนคนเดียวนะเธอก็เชื่อเดนะนพูดสิหรือเธอจะพูดช่วยข้างทำลายประเทศอะไอย่างเงี้ยฉันพูดในคนทั้งประเทศไอคนพูดให้ตัวเองเธอเนะเไปเลือกอะกเธอจะพูดให้ใครถามเมื่อไหร่ในเชิงปรากฏการณ์ในการหากํำมาวิาะห์รังสิมันรูมสสพภรคเก้าไกลนะได้นำเรื่องนี้มาเปิดเผยและมีการระบุว่าพลดมตรีประวิน นะครซึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธนะรในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งทำการจับกลุ่มเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าไม่เคยอยู่ต่างประเทศนะครับพูดภาษาก็ไม่ได้ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเนื่องจากถูกขู่ฆ่าทำร้ายในขณะที่วันที่15ธันวาคมพุทธศักราช2500 58ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัตรีตรีตอนนั้นก็อยู่ในช่วงระหว่างการรัฐประหารก็บอกว่าไกลขู่พลดับบทตรีประวินนะครับก็ให้มาแจ้งอย่างเป็นทางการแจ้งความหนึง่งคดีเลยนะครับพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าเขาเองเป็นคนสั่งการให้จับคุมนะครับพลดับบทโทพลโทรทำมนัดนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญบงการเกี่ยวข้องนะครับ กับขบวนการที่เรียกว่าค้ามนุษย์ในมุสลิมโลหิงยาแต่เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่น่าสนใจนะครับเรื่องราว7-8ปีที่ผ่านมาผมจะมาเล่าความจริงให้ทราบว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องของพลโทมนัสนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตในเรือนจำนะครับต่อมาทางเรือนจำนะทางกรมาชทรธานออกมายืนยันว่าเสียชีวิตเพราะโรคหัวใจวาย มันเกิดอะไรขึ้นนะทไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาในสมัยนั้นใน,ในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจัดการเรื่องนี้นะครับอย่างเป็นทางการและพลเอกประยุทธ์พูดเต็มปากว่าเป็นคนสั่งให้ทาการจับกลุ่มเองมันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จับกลุ่ม้ังหาไปกว่านับร้อยคนเลยทีเดียวนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ย การก่อการร้ายปัญหาหลักใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันมาจาก1การค้ามนุษย์2สิ่งผิดกฎหมายและ 3. เกี่ยวข้องกับต่างชาติรวมทั้งเรื่องของการเมืองภายในประเทศ4ปัจจัยหลักนะครับที่ส่งผลทําให้เกิดเหตุนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาตลอดเวลานะครับการค้ามนุษย์ ก่อนนี้เข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์และสิ่งผิดสิ่งของผิดกฎหมายมีการดําเนินการเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายคือเรื่องน้ํามันเถื่อนจึงเป็นที่มาของการจับกลุมนะครับเสียโจนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยนะมีการจับกลุมและมีการออกหมายจับผู้ค้าน้ํามันเถื่อนและในระยะหลังนะมีการจับกลุ่มและได้โผยสาวถึงอดีตผู้บัญชาการตํารวจสอบสวนกลางนะครับจน มีการออกหมายจับนะคับจนมีการแจ้งข้อหาตามมาตรา1นึนะคับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดนหมดเลยถูกถอดยศถูกดำเนินคดีตามกฎหมายติดคุกติดตารางนั่นคือหลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายต่อมาเรื่องของการค้ามนุษย์การค้ามนุษย์ คำสั่งจากพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ออกคำสั่งให้ดําเนินการปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์จึงเป็นที่มาของการจับกลุ่มพลโทมนันฐผู้ส่งคุณอวุธของกองทัพในสมัยนั้นนะครับต่อมาก็มีการสาวผู้บงการก็มีการวิ่งเต้นนะครับจากคนรุ่นเดียวกันจากคนใกล้ชิดกันพี่น้องกันนะครับแล้วก็อ้างพลเอกประวิทยว่าจะได้รับการปล่อยตัว อ้างพบว่าจะอนุญาตให้มีการปล่อยตัวสุดท้ายก็ไม่มีการปล่อยตัวจนกระทั่งติดคุกนะฮะจนวินาทีสุดท้ายคือเสียชีวิตถูกถอดยศถอดเครื่องราชในที่สุดแล้วก็เสียชีวิตในเรือนจําด้วยโรคหัวใจวายคดีนี้นะครับมานานแล้วล่ะฝ่ายค้านในสภาผูแ้แทนราษฎรนําเรื่องครึ่งหนึ่งนะมาพูดก็คือเรื่องการหนีไปนะครับของพลตรวตรี เขาเรียกว่าพลดรวจตรีนะครับปวินซึ่งหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับมาพูดนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการข่มขู่จริงไหมก็ทราบว่าจริงนะครับข้นข่มขู่เป็นใครโดยส่วนใหญ่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเป็นพี่เป็นน้องแนวเรียนในร้อยเนี่ยเขาอยู่เรียนในร้อยมีเพื่อนร่วมรุ่นที่รักนะครับพลธงมนัตจึงมีการข่มขู่ปวินก็หนีก็เข้าใจว่า ปวิณเนี่ยเข้าใจว่าคนบงการคนสั่งการคือพลเอกประวิทธ์และพลเอกประยุทธ์แต่ความจริงไม่ใช่คนสั่งการให้จับเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกร,ร,รัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารในยุคสมัยนั้นเป็นคนสั่งจับเพื่ออะไรทราบไหมฮะเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่จับเรื่องของน้ำมันเถื่อนเซียโจ้ตั้งแต่จับเรื่องของมุสลิมโลฮิงญาซึ่งปรากฏว่าได้รับสนักการสนับสนุนจากต่างชาติเอามุสลิมโรฮิงญาไปไว้จากรัฐยะไข่นะไปไว้ที่สงขลานะครับไว้ที่หาดใหญ่เพื่อให้แพร่ผ่านเพราะเกี่ยวข้องกับบล็อกที่3แหล่งน้ํามันในอ่าวไทยแล้วก็มีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นจึงมีการดําเนินการจับกลุมผู้บงการ จกนกระทั่งประดคุกจกนกระทั่งเสียชีวิตคนที่ถูกข่มขู่พูเดกประยุทธ์พูดไว้ตั้งแต่ปี2,558บอกว่าให้กลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เขาไม่กลับก็ใช้วิธีการหนีเพราะกลัวเพื่อนร่วมรุ่นนะฮะหรือรุ่นพี่รุ่นน้องแนวเดียในร้อยนะฮะของพลทงมนัฐไปข่มขู่ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนะเขาก็กลัวแบบนั้นเขาก็เลยหนีเรื่องมีแค่นี้นะครับส่วนที่เอามาพูดในสภา,าว่ายังมีตัวละครตัวน,นั้นตนนัวนี้ผมฟันทงเลย ตัวละครถึงไหนยาวไปถึงนั้นเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะครับมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงขั้นคนใกล้ชิดเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยังติดคุกติดตารางเนไกลไปยุ่งเรื่องนี้คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรด้วยโดนข้อหามาตรา1 2ไม่ใช่ เฉพาะผู้บัญชาการตำะบจสอบสวนกลางฮะจากนอกวังเข้าไปในวังเลยนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับและเรื่องของพลโทมนัสเนี่ยคือที่มาของการแก้ไขปัญหาภาคใต้นะครับส่วนพรรคการเมืองที่นําเรื่องเมื่อ7ปีที่แล้วมาพูดนะครับก็มีเจตนาที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับหวังว่าประเด็นนี้จะทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หวังว่าประเด็นนี้จะสร้างความกระทบกระเทือนต่อฐบาลปลุกกระแสขึ้นมานะครับเพื่อทำการต่อต้านแต่จนถึงกระนั t นี้สหรัฐอเมริกายกระดับการค้ามนุษย์ของไทยจากเทียสองเป็นเทียสามเทียสี่ดีขึ้นข้ามวันข้ามคืนสิ่งนี้คงเป็นคำตอบชัดเจนทั้งหมดมีเหตุผลนะครับเหตุการณ์เสียโจ้ที่ยาวมาจับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจับกลุ่ม ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อ้างสถาบันเนี่ยไปหลายคดีหลายคนนะครับบางคนฆ่าตัวตายจําได้ไหมฮะถ้าใครจําได้บางคนฆ่าตัวตายเองเลยนะครับจากเหตุการณ์ลักษณะเรื่องของเสียโจ้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ